สวัสดีครับทุกคนครับมาแล้วนะครับวันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe นะครับ วันนี้พี่อ้อยชวนเองเลยนะครับทุกคนครับ พี่อ้อยอยากนำเสนอมากนะครับ พี่อ้อยชวนมาทำ พี่อ้อยอยากทำให้ทุกคนได้ดูมากนะครับ
ใช่มีคนแชทมาถามนะคะ ก็เลยเดี๋ยวโอกาสทำให้ดูเลยสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
วันนี้พี่อ้อยก็จะมาทำวิปอัดแก๊สให้ดูนะคะ ว่าที่ร้านทำยังไงบ้าง
ครับ
นะคะ
เริ่มกันเลยไหมพี่อ้อย
เริ่มเลยค่ะ ก็จะมีกระปุกวิป กระบอกวิปของเรานะคะที่ร้านจะใช้เป็น
ครับ
500 ml นะคะ 500 ml แล้วก็จะมีหัว มีฝาปิดนะคะ แล้วก็มี ตัวบีบนะคะ
ครับ
มีที่ใส่แก๊ส
อันนี้ที่ใส่แก๊สเหรอพี่อ้อย
ใช่ค่ะ ใส่หลอดแก๊สอย่างนี้อันนี้ก็คือหลอดแก๊สนะคะ
ครับ
ที่เราจะใช้เป็นของโมซ่านะคะ
ครับ
วิปวันนี้จะลองใช้เป็นของ Answer Anchor นะคะ Anchor นะคะ Anchor
ผมจะลั่นเนาะพี่อ้อย <laughs> อ่านถูกไหม
เนี่ยเขาเขียนว่า วิปปิ้งครีมแท้เครื่องหมายการค้า Anchor นะคะ Anchor แต่ถ้าเราอ่านทั่วไปก็จะเป็น
ครับ
Answer Answer นะคะ นี่ก็จะอ่านเป็น
อืม
Ant ใช่ไหม
ครับวิปปิ้งครีมนะครับ
เรามาเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะ กระบอกวิปนะคะ แช่เย็นจัดนะคะ อันนี้พี่อ้อยเพิ่งออกมาเลย
ครับ
แช่เย็นจัดๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเรามา ผสมวิปกับความหวานกันก่อนนะคะ ที่ร้านจะใช้เป็น วิป 400 ml นะคะ
อันนี้เป็นสูตรคล้ายๆทำเครื่องดื่มเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นอัดแก๊ส
มี M ml บอกด้วย
ใช้เป็น 400 ml นะคะ ตวงเลย
อ๋อเทสองครั้งเหรอพี่อ้อย
จ้ะ
ครั้งแรกเท่าไหร่พี่อ้อยตะกี้
200 ค่ะ แต่ถ้าใครมีแบบว่า
อ๋อ ดูตรงไหนครับไหนดูหน่อย
ง่าย
ml
ถ้าใครมีโถใหญ่ๆก็ 400 ml ครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าแก้วนี้ของพี่อ้อยมันได้แค่ 250 ml พี่อ้อยก็เลยต้องตวงแบบนี้เนาะ
อืม เอาจริงๆ ทุกคนผมก็เพิ่งเคยเห็นวิปแบบตอนที่ยัง ไม่ฟูนะครับ
ใช่ค่ะ จะเป็น
เป็นคล้ายๆนมเลยเนาะ นมข้นๆ
จะมีความข้น
ครับ
ที่ร้านจะใช้คาราเมลนะคะ เพิ่มความหอม ร้านจะใช้คาราเมลเพิ่มความหอมที่ 20 ml นะคะ 20 ml แล้วก็จะใช้น้ำเชื่อมเพิ่มอีก 10 ml
บีบผสมลงไปเลยเหรอครับพี่อ้อย
ใช่ค่ะอันนี้จะหวานอร่อย
อ๋อ ครับ
พอดี พอดีสำหรับพี่อ้อยนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนคนคนนะคะ คนให้ส่วนผสมมันเข้ากัน หรือใครจะแบบว่าเทใส่กระบอกวิปแล้วก็เขย่าเขย่าให้ส่วนผสมมันเข้ากันก็ได้นะคะ แต่อันนี้พี่อ้อยอยากทำให้ดูเฉยๆ
ครับ
นี่นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วก็เท หรือใครจะ ผสมในนี้แล้วก็เทเลยก็ได้ เอ้ย แล้วก็เขย่าเขย่า ให้มันเข้ากันก็ได้ ให้ความหอมจากคาราเมลหรือว่าวานิลาก็ได้นะคะไซรัปคาราเมลหรือว่าไซรัปวานิลาก็ได้
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ
แล้วที่พี่อ้อยใส่ตะกี้เป็นไซรัปไหมครับ
ไซรัปคาราเมลค่ะ
ไซรัปคาราเมล
ปิดฝาให้แน่นๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราอัดแก๊สเข้าไปเดี๋ยวมันพุ่งออก ข้าง
อือฮึ กระจุยกระจาย
เสร็จแล้วก็ใส่ แก๊สหลอดแรกนะคะเข้าไป
นี่แก๊ส
แล้วก็ หมุนให้มันดังฟี่นะคะ
ครับ
เราต้องฟังด้วยถ้าเกิดว่ามันดังฟี่แล้วเสียงมันออกข้างๆอย่างเงี้ย แสดงว่ายางในฝาของมันอะไม่แน่น หรือเราจะปิดไม่แน่น เราก็ต้องหา
ยางอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่อ้อย
ยางอยู่ในหัวมันเลยค่ะ
อ๋ออยู่ในหัวนี้
ฟังนะคะ มันจะดังอย่างนี้ เนี่ยของพี่อ้อยไม่แน่นเห็นไหม ไม่แน่นก็เสียแก๊ส เราก็จะเสียแก๊สไป
ครับ
ใช่ นี่คือปัญหานะคะ ของพี่อ้อยมันไม่แน่น วิธีแก้ปัญหาก็คือบีบ เอาแก๊สออกให้หมด ไม่งั้นเราจะเปิดฝาไม่ได้ อันนี้เราจะมาดูวิธีการทำข้อเสียนะคะ
<laughs> อะไรของเขาเนี่ยทุกคน อยู่ๆมาทำวิธีทำข้อเสียให้ดู โอ้ย
มาโชว์ปัญหาเวลาที่เราทำนะคะ <laughs> เราจะไม่ทำสำเร็จ ใช่ไหม นี่นะคะไอ้ยางตัวนี้
อ๋อนี่ฝาตรงนี้
ใช่ยางไม่แน่น ถ้ายางตรงนี้ไม่แน่น เราอาจจะต้องเปลี่ยนข้างของยางนะคะ เนี่ย เปลี่ยนอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเปลี่ยนรอบนี้เรายังไม่แน่นอีกก็โยนทิ้งแน่ๆเลยนะ <laughs>
เขามีอะไรเปลี่ยนไหมพี่อ้อย
มีค่ะ
คิดว่า
ก็คือจะซื้อหาซื้อได้
ครับ
เอาจริงๆนะทุกคนปกติทำแป๊บครั้งเดียวได้เลยนะคะ แต่ถ้าทำ <laughs> ให้คนได้ดูด้วยเนี่ย
ถ้าทำโชว์กล้องนี้
ทำขายหน้าตลอดนะคะ <laughs>
<chuckles> ตื่นเต้นกล้อง
ตื่นเต้น
มือไม้สั่นนะครับ ปกติพี่อ้อยเขาละ
ครั้งเดียวได้ค่ะ
<chuckles>
แล้วมันก็จะเสียแก๊สไปอย่างนี้นะคะเราต้อง
พี่อ้อยไม่ต้องรีบก็ได้
เช็คให้ดี เราต้องเช็คให้ดีเลยนะคะ เราต้องเช็คให้ดี แล้วก็หมุนให้แน่นๆเลย พี่อ้อยว่าแน่นแล้วนะ อ่ะ รอบนี้ไม่ได้ก็คือเราจะคัดนะคะ
<chuckles>
เรามาฟังกัน
เรามาลุ้นกัน
ถ้ามันดังฟี่แล้วมันออกข้างอ่ะ ต้องรีบเอาแก๊สออกนะคะ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ วิปของเรามันจะพุ่งออกข้างๆ มันจะเลอะออกมา โอ้ยลุ้นจังเลย เนี่ย เข้าแล้ว มันจะดังอย่างนี้
อื
ถ้าเข้า
ม ครับ
โอ้ย ขอบคุณนะลูก <laughs> นี่นะคะ
<chuckles>
มันจะดังฟี่ มันเข้า
คือเข้าไปในนี้แล้ว
ใช่ ถ้าดังฟี่ออกข้างๆ เราจะรู้เลย เราต้องรีบหมุนแก๊สออก
ครับ
แล้วก็บีบแก๊สออก แล้วก็เปิดฝา ถ้าไม่บีบแก๊สออกอะ
ครับ
แล้วมันจะเปิดฝาไม่ได้ เพราะว่ามันมีความดันในนั้นนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็คว่ำ คว่ำแล้วก็เขย่า ประมาณสัก 30 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
อ่ะเสร็จนี่พี่อ้อยก็จะไปแข่งขันยกเวทแล้วนะครับยกน้ำหนัก
เสร็จแล้วก็ถอดออกนะคะ
<chuckles>
ถอดออก แล้วก็เอาก้อน แล้วก็เอาหลอดที่2เข้าไป
ดูเหมือนพี่อ้อยออกกำลังกายเลยนะครับตะกี้ <chuckles>
จึ๊บ ใช่ค่ะแล้วก็หมุนให้ดังฟี่เหมือนเดิมนะคะ
ต้องลุ้นอีกไหม
ไม่ลุ้นแล้วค่ะรอบนี้ไม่ลุ้นแล้ว
หลอดนี้ อ๋อ
แค่ฟังเสียงก็พอ เนี่ย เข้าแล้ว
โอ้โหคงจะแน่นน่าดูเนาะสองหลอดเลยเนาะ
ภูมิใจ ภูมิใจเวลาแก๊สเข้าไปในขวด <laughs> ลุ้นใจหายใจคว่ำนะคะ เสร็จแล้วก็คว่ำ แล้วก็เขย่าอีกสักประมาณ10 ครั้ง
หนึ่งสองสาม
2 3 4 5
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
7 8 9 10 โอเค 20 ก็ได้แถม
หนึ่งสอง ผมว่าพี่อ้อยกลัวไม่ชัวร์นะผมว่า
5 6 7 8 9 10
เลย
โอ้เสียแก๊สไป1อันนะคะ
<chuckles>
นี่คือปัญหา ตอนถอดล้างเราพยายามสังเกตดีๆนะคะ ว่ายางมันจะอยู่ในลักษณะไหน อ่ะ เรามาบีบเทส ลองเทสดูนะคะ สวยดั่งใจหวังหรือเปล่า
อื้อหือมาแล้ววิปที่คุ้นตา
เนี่ย เห็นไหม
โอ้โห
ได้แล้ว นะคะ แล้วเราก็ใส่ซอสเข้าไปก็ได้เพื่อความน่ากิน
วิปอันนี้ที่ผมเห็นเขาจะยุบตัวยากพอสมควรนะครับ
พี่ใช้อีกยี่ห้อนึงก็คือของ มิลแลกนะคะ
ครับ
กล่องสีเหลือง
ครับ
แต่พี่อ้อยอยากลองชิมตัวนี้ดูพี่อ้อยก็เลยลองเอามาแต่ปกติก็จะใช้เป็นมิลแลกสีเหลือง
ครับ
นี่ น่ากินมากข้อดีของวิปอัดแก๊ส
วิป
เดี๋ยวพี่อ้อยเอาแบบกระบอกมาดูหสตนะคะหรือความเห็นส่วนตัวนะคะ
ครับ
<laughs> ถ้าเป็นสำเร็จแบบนี้ รู้สึกว่ามันจะยุบง่ายเวลาที่เราบีบนะคะ
ครับ
ประมาณสัก5 นาทีเนี่ยก็ยุบแล้วแต่ว่าถ้าเป็นอัดแก๊ส แบบนี้อัดไนตรัสออกไซด์นะคะ
ครับ
หรือแก๊สนั่นแหละเนาะ อัดแบบเนี้ย เขาจะอยู่ทนเขาจะอยู่นานกว่านะคะเวลาที่เราบีบแล้ว Delivery
ครับ
ส่งลูกค้า5 นาที10 นาที15ประมาณสัก15 นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคงสภาพ ประมาณสัก 70-80% อยู่นะคะ
ครับ
คือลูกค้าได้ว้าวอยู่นะคะแต่ตัวเนี้ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าไปก็คือลูกค้าเศร้านะ
<chuckles>
มันยุบ
ถ้าเป็นแบบนี้
ถ้าเป็นแบบนี้
แนะนำบีบแล้วก็ส่งให้ลูกค้าเลย
ใช่ค่ะบีบแล้วก็ส่งให้ลูกค้ากินเลย
ครับ
แต่ว่าที่พี่อ้อยมีตัวเนี้ยเผื่อเพราะว่าตอนนี้พี่อ้อยมีกระบอกบีบนี้อันเดียวพี่อ้อยซื้อมาสำรอง
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดว่าตัวนี้หมดปุ๊บก็เอาตัวนี้มาเปิดบีบให้ลูกค้าต่อเลยแล้วค่อยมาอัดตัวนี้
ครับ ครับ
ช่วงเวลาว่างล้างทำความสะอาด
ในอนาคตพี่อ้อยคิดว่าจะมีเพิ่มไหม
จะมีอีกค่ะแนะนำร้านไหนที่มีวีฟกระบอกนะคะแนะนำให้มี2
อ๋อ
ถึง 3เลยนะคะ
ครับ
เพื่อที่เราจะได้ล้างทำความสะอาดแล้วก็ผันมาใช้ได้สะดวกรวดเร็วขึ้นนะคะหรือถ้าร้านไหนแบบ
ครับ
ขายวิปดีขายวิปเยอะขายวิปได้เยอะในแต่ละวันแนะนำเป็น กระบอกใหญ่ไปเลยนะคะ
ครับ
1,000 ml ไปเลย
ครับ
อันนี้จะเป็นกระบอกเล็ก
ครับ
500 ml ถ้า 1,000 ml ก็ใช้วิปน่าจะประมาณสัก 800-900 เหมือนกันเนาะ
ครับ
ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะเห็นคนทักแชทถามมาเยอะ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมร้านพี่อ้อยขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง It's GOLF นะครับผมก๊อฟแล้วก็พี่อ้อย ลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เวลาเราทำเสร็จนะคะเราก็มาแช่เย็นนะคะเราจะแช่ในตู้เย็นก็ได้หรือว่าจะแช่ในถังน้ำแข็งก็ได้นะคะที่เรามีถังแช่เย็น ได้หมดเลยขอให้เก็บในที่เย็นอุณหภูมิเย็นตลอดนะคะ